เชือกดีจับจับดีเลยใช่ไหมบ่ ปะทะกันเองแล้ววันนี้ โซไม้นด นอนคนเองกันแล้วแต่แหลกนอนแห่งเดียว <laughs> เอา ไอ้โนตก็อุ้ย เสียวจัง เสียว ทิมอย่างไอ้โนตกันดิ หลวงไม่ถึงทิมสวนเนาะ อ่านเลยเสียวป้ากันไปกลัวไอ้กุบลัน
สายแพ็คไม่คือคุณ
เอออย่างคุณ
สายอย่างยาวเลย
นอนกันโยดแต่แรกนี่ไม่นอนกันซะนานนะ <laughs> วายแยกคอกันนะ
หลอกง่ายแต่ตัวเรื่องมัน
อืม ไปลังมันเหล็กของนาจ้า ชอบไปลังไอ้นน หลอกตะกี้ลวงได้ไหม
ดูว่า
อืม
ผม ตรงนะ
ไอ้ไอ้โนตรู้แล้ว
อืม
ตุงนายากอะไร
ตุยเลยบอกกันบอกก็ตุยก็ตุย
พอปั้นอิดเนี่ยนะ
หยดไม่เลี่ยมเนี่ยมันตุ้ง
มันตุงหน่อยตอนนี้ อืมอืมแรกก้อนนั้นอืมอืมอืม ลูกติมนี่ ไปล้างติมนี่น่ากลัว
มาเทส
อืม ยอดดูแลไหมจ๊ะ
อืมยังละ
เจ็บมั้ง
ปันโจ้
อีปันโจ้
เออ
เลื่อนเลื่อนใจ
น่าจะเวียนตายไอ้นอดมา
เดือนนี้ กลัวจะตาย
ซาใจ อืมทิมหน้าเบา
ยอดยืนลอย ตัวแปะตุ้งอะไร
ๆเออ
เอ้ยยืนลอง
เออเออเอาตัว
ยืนลอง
ทิมทิมเบาๆ ไอ้จริงๆไงไล่ก็แท่งนะมันแท่งใน เออ เออเออ ทิมเบาๆไอ้เนาะเออ ไอ้ไล่อย่างก้าวก็ในไม่ติดดิ วันนี้ไอ้โนตอีกคือน้อยได้ไหมไอ้โนต
อ้าวว่าเปิดไม่แล้ว ว่าเปิดไม่แล้ว
ปะตาตออิดมันซาตาย ปะตาปะตาตออิดมันซาตาย
เอาดูเอา
วางคนสองไอ้โน้ต
ต้องใหม่วงเป็นต่อแล้วตอนนี้ วงเป็นต่อแล้ว
<laughs> วางอะไรของราชาสามปีสามเดือนตอนนั้น นี่ห้าปีคนที่สอง
ว่าไงว่านอนว่างั้นนะ
อ่าไหนตัวขาวอัน
ว่านอน
วางเนี่ย นี่คน อุ้ยอุ้ยทิมโมดจริงไอ้โน้ตเออนู่นเลือดใบใบยอดรอแล้วบ่
ไม่รอว่าไม่ไม่แล้ว
ได้เลือดแล้ว
ไอ้พวกนั้นว่าไม่แล้ว
ไอ้วง ปลายเลือดติดเขาแล้วเลือด
ได้ไหม
ปลายเขาติด
ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 เบี้ยเบี้ยเก้าสวย ขานะชา
ได้ใช่ไหมบ่เออ